สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้อันจะพากิ๋นกล้วยไม้ป่ากั๋นแหมแล้วนะเจ้า แต่ว่านี่เฮากรอกข้าวสารแล้วไปนึ่งนะเจ้า วันนี้เฮาจะมายัดข้าวเหนียวแล้วไปปิ้งนะเจ้า <laughs> จริงๆ มันก็เป๋น EP ต่อเนื่องนั่นแหละเจ้า ถ้าอันจะปล่อยคลิปทีเดียวมันจะยาวเกินไปนะเจ้า เลยตัดเกิ่งแบ่งเป๋นสองคลิปนะเจ้า EP นี้เฮาก็จะมายัดข้าวเหนียวไปปิ้งเนาะ อันนี้ก็มาปาดฟักแล้วก็ดึงรากมันออกนะเจ้า ข้อมดข้อแมงออกแล้วเฮาก็จะไปล้างน้ำทำความสะอาดนะเจ้า มันก็จะมีความเป๋นยางสักหน้อยนึ่งนะเจ้า คนบนดอยเปิ้นฮ้องเมตอซูนะเจ้า แต่อันนี้เป๋นคนเมืองนะเจ้า คนพื้นที่ราบสูง เฮาก็จะฮ้องเป๋นฟักกล้วยไม้ธรรมดาธรรมดานี่แหละเจ้า กล้วยไม้ยัดฟักข้าวเหนียวนะเจ้า เออ ใจ้ดิ ข้าวเหนียวยัดฟักกล้วยไม้ เออ เริ่มอู้ผิดอู้ถูกแล้วนะ เออ อันนี้แม่ก็บรรจงนะ ยัดข้าวเหนียวลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะเจ้า ฟักมันน้อยนะเจ้า อาจจะลูกมันเล็กตวยนะเจ้า ลูกมันยังบ่ใหญ่เนาะ อันนี้คือหลุดจากขั้วมานะเจ้า อันก็มาแป๋งขนมหื้อหมดนะเจ้า ส่วนเป๋นคาบเป๋นเครือนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเพาะพันธุ์นะเจ้า ใส่เป๋นน้ำกะทิก็ลำเหมือนตี้เพื่อนๆ บอกนะเจ้า ถ้าใส่ข้าวเหนียวเนี่ย ถามว่ารสชาติแบบไหน ตอบได้เลยบ่มีรสชาตินะเจ้า แต่จะมีความกลิ่นหอมนะเจ้า หอมแบบใดนะเจ้า หอมเหมือนข้าวใหม่น่ะ ข้าวตี้เปิ้นเกี่ยวใหม่แล้วไปสีแล้วไปนึ่งน่ะ เปิ้นฮ้องว่าข้าวใหม่นะ หอมจะอั้นนะเจ้า หอมซอดๆ นะเจ้า นี่ก็บรรจงนะเจ้า ย่างทีละอันทีละอัน ฝนก็ตกเหียว่า เออ แก้งเหียนะเจ้า ดีต่อไฟมันคดเข้ามาหน้อยนึ่งนะเจ้า ตี้อยู่ตี้เถียงนาน้อยเฮาเนี่ยเจ้า บรรยากาศฟินเวอร์นะเจ้า <laughs> อันนี้ก็ใก้สุกแล้วนะเจ้า หอมซอดๆ เลยนะ หอมทะลุจอเลยก่อ <laughs> มันจะคนละแบบกับห่อใบตองย่างไฟนะเจ้า อันนี้เป๋นฟักกล้วยไม้ มันก็จะกลิ่นหอมเฉพาะของฟักกล้วยไม้นะเจ้า มีกลิ่นหอมนะ หอมซอดๆ บ่ได้หอมแรงนะเจ้า หอมอ่อนๆ นะเจ้า เวลาเอาข้าวเหนียวยัดแล้วไปปิ้ง มันจะได้แบบอรรถรสดีเนาะ เออ ถ้าใผบ่เกยกิ๋นก็มาแอ่วบนดอยก็ได้ เดี๋ยวจะปาสอยบนต้นไม้นะ ค่ะ อยู่ป๋ายไม้เหียงมันสู ไม้เส้านี่ก็สุดป๋ายไม้บงนั่นแหละ เออ แต่ว่าป้อสอยลงมา อันจะถ่ายแล้วนะ มันถ่ายบ่ได้แล้วเจ้า ก็คือว่ามันสูงเกินไป อันก็จะเห็นคุมมุมอยู่ป๋ายฟ้าปู้นนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้เป๋นแบบยัดข้าวเหนียวจี่นะเจ้า อันนี้เป๋นแบบยัดข้าวสารนึ่งนะเจ้า มีสองแบบ เดี๋ยวอันจะพาชิมนะเจ้า ชิมทั้งสองแบบเลยนะเจ้า อันนี้คือแบบใส่กะทิแล้วก็นึ่งนะคะ สีม่วงอ่อนๆ นะคะ อันนี้ย่างจี่ เดี๋ยวจะกิ๋นแบบจี่พอเนาะ
ไปย่างมันแก่ดำอ่ะ จะดำนะ ต้องแก่นะ มันดำ
<laughs> มันก็สีอ่อนหน่อยๆ ค่ะ อาจจะเป็นฝักเล็กนะคะ แต่คือความหอมเนี่ยบ่ต้องบอกนะคะ หอมเหมือนเฮาข้าวใหม่อะ ตอนจี่ยิ่งหอมค่ะ หลายคนถามว่าขมก่อ ตอบได้เลยไม่ขมนะคะ อันนี้แบบข้าวเหนียวบ่ดาย เหมือนเฮากิ๋นสมัยก่อนอะ สมัยละอ่อนแต่ก่อนอะ ในรอบ 30 ปี๋เลยนะ อันปิ๊กมากิ๋นเนี่ย อันปิ๊กมาอยู่บ้านก็เลยปากิ๋นเนาะ นี่ ฝักใหญ่มันจะออกสี เพื่อนๆ หลายคนบอกว่า เออ อันใส่กะทิ อันนี้คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำ แล้วก็มากรอกใส่ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ โอ้ เนี่ย ไม่ผสมสีใดๆ นะ ผสมสีจากกล้วยไม้เลยเนี่ย ใส่เผือก ใส่มัน ใส่ถั่วเข้าไป ใส่กล้วยเนาะ น่าจะลำเนาะ อันนี้ใส่ก็กะทิ กะทิน้ำตาล ฮะ อ่ะ มีสองแบบให้เลือก บักกล้วยไม้ป่าใส่ข้าวนะคะ